เอาตั้งแต่วันแรกเลยนะที่เราแบบเห็นกระแส
อืม
feedback ที่ออกมาแล้วก็ค่อนข้างแบบเกินความคาดหวังไปเยอะมากๆ เพราะว่าเอาจริงเนี่ยพอกระแสมันแรงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุก อี พี แล้วเราก็เราก็เห็นตลอดครับเพราะว่าเราเล่นทวิตบ่อยมากนะครับ
ใช่
โดยเฉพาะผม
อะไรนะ คือเปิดตลอดเวลา
open เลยครับ
เออ
แทบจะเหมือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูซีรีส์จบแล้วเนี่ยก็ยังมาช่วยพวกผมปั่นเทรนนะครับ เพราะว่าถ้าหัวเรือใหญ่ยังไม่นอนทุกคนก็อย่าเพิ่งนอนนะครับผม
เราจะสู้ไปด้วยกัน
เราจะสู้ไปด้วยกันครับผม
แต่ว่าก็ติดเทรนด์ทุก อี พี นะใช่ไหม
ใช่ครับผม
ก็คือคุณเป็นหัวเรือใหญ่
หัวเรือใหญ่ครับ
ครับผมเขาเรียกว่าทรงงานหนักมาก
ทรงงานหนักมากครับ
ครับผมนะฮะพี่บุ๊กล่ะเป็นยังไงบ้าง สิบเอ็ด อี พี ที่ผ่านมาของชองกับเชคู่กัน
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบมันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแล้วแบบเออมีคนแบบค้นพบซีรีส์นี้ขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับเออครับผม
ครับผมบทบาทที่ได้รับนะครับ ทั้งกันกับเชเนี่ย ให้อะไรกับ forcebook บ้าง
อืมเอาจริงก็เขาให้ผมหลายอย่างเลยครับ ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็มุมมองที่เราเป็นคนเล่นแล้วเราดูอย่างเงี้ยเราแบบบอสกันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะแบกมันไว้มากเกินไปจนบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาลืมคนข้างหลัง
ครับ
คือเขาเอาแต่งานจนแบบว่าจนลืมคนรอบตัวแล้วก็คนนั้นลืมว่าคนอื่นเขาก็มีจิตใจ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการให้เรื่องคนเราต้องมีความโอบอ้อมอารีมากกว่านี้ครับแล้วก็คิดถึงจิตใจผู้อื่นให้มันเยอะๆเพราะว่าเขาก็มีความรู้สึกที่คิดได้และเจ็บเป็นเหมือนกัน
เออ
เออเชใช่ไหมครับเอ๊ะตอนแรกคิดมานี่ไม่มีแล้วหมดแล้วในหัว <laughs> อ่ะก็จริงๆตัวเชก็ให้หลายอย่างนะครับจริงๆเชเหมือนเป็นเพื่อนบุ๊กอะ
ครับ
ในวันที่แบบบุ๊กรู้สึกแย่จริงๆเออบุ๊กก็มีเชนี่แหละบุ๊กจะอย่างอย่างบุ๊กฟอสจะรู้ว่าแบบว่าบุ๊กหลายครั้งบุ๊กจะแบบเฮ้ยเชบุ๊กจะเรียกแบบเฮ้ยเชเหมือนแบบเหมือนเรามีเพื่อนที่แบบรู้ใจคนนึงแล้วแบบว่าเขาเป็นคนที่ให้กำลังใจแบบกับเราอุ๊ยเสียงชัตเตอร์เร็วมาก <laughs> ใช่ใช่เขาก็เป็นคนที่ให้กำลังใจเราแบบในหลายเรื่องที่วันที่เราแย่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็เหมือนมีเพื่อนคนนึงครับแล้วก็แบบเหมือนให้สิ่งดีๆกับเราหลายๆอย่างครับแล้วก็มีทุกคนด้วยเชเขาก็ให้มาเหมือนกัน
นะครับรู้สึกยังไงบ้างกับการที่จับมือกันเนี่ยนะผ่านพ้นอะไรต่างๆมาด้วยกันเรียกว่าทุกวันนี้คุณเป็นเป็น best partner
อืมจริงๆจริงๆบุ๊กกับฟอสอะผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆเลยนะครับเยอะแบบว่าเยอะกว่าแบบที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยแบบเรามีทั้งมีปัญหาเนาะเรามีทั้งแบบเออรักกันเราผ่านช่วงเวลาที่แบบพูดมันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบเออเราสองคนก็ผ่านกันมายากแหละอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณขอบคุณจริงๆที่แบบยังไม่ปล่อยมือบุ๊กอะไรเงี้ยอืมก็ขอบคุณมากที่เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ดีสำหรับบุ๊กคนหนึ่งครับ
โอ้ยอ่ะ พี่ฟอสล่ะเป็นไงบ้างความเป็น partner ของคู่เรา
ครับผมก็ยอมรับว่าแบบช่วงแรกที่แบบว่าเรากลับมาเจอกันใหม่มันก็มันก็มีความความยากแหละครับทั้งผมกับบุ๊กที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราสองคนมันคนละขั้วกันเลยมันหาตรงกลางแล้วก็การปรับจูนค่อนข้างยากเหมือนกัน
ครับ
มันก็มีบางครั้งที่ผมรู้สึกว่าเออมันก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าช่วงแรกแบบผมปรับตัวเยอะมากแล้วก็ด้วยบุ๊กเขาอาจจะเป็นคนที่เคยมีแผลมามันก็เลยแบบทำให้มันยากประมาณนึงแหละครับแต่ว่าก็ผลสุดท้ายแล้วมันทุกวันนี้มันดีมากๆผมก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าก็ขอไม่เปลี่ยนอะไรก็ขอให้ยังมีบุ๊กอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันมันก็โอเคแล้วก็
อืม ครับ
happy มากครับที่มีบุ๊กใช่
นี่เหมือนเพลงเลยมีเธอนี่แหละดีนะครับ